มาแล้ว สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ ก็พามาดูรถ หยอดข้าวนะครับหยอดข้าวนาตมนะครับ ก็มาให้ดูเนาะว่าระหว่าง หยอดนาตมกะนาดำแบบไหนโอเคกว่านะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้หยอดก็ประมาณ15ไร่ เอ้ย1ไร่ใช้ประมาณ15กิโลกรัมนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแถวนี้ ยังไม่มีข้าวที่โตแล้วนะแต่ถ้าเกิดมันมีโตเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผมเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะแบบใส่รถไถนาเดินตามนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ดูข้าวตอนที่มันโตเนาะเดี๋ยว คือบอกว่ามัน ยังไงล่ะก็คือว่าได้ไร่ละเกียนนะครับได้ไหมลุงเวลาตอนเขาเก็บเกี่ยวเนี่ย ไร่
มันอยู่ที่ปัวอยู่พื้นที่อยู่ที่ฝนตก
อยู่ อยู่ที่พื้นที่ใช่ไหมแต่ว่ามาตรฐานนี่80ถังนะมั้ย
ไม่รู้ว่าง่ายเขาหว่านกับเราหยอดของเราได้มากกว่า
อ๋อ คือแบบว่าถ้าหยอดเนี่ยมัน
ไอ้มีซ่อง
ครับเหมือนก็เหมือนนาดำเลยเนาะแต่ว่าอันนี้นาหยอดมันจะได้เปรียบตรงว่า
เหมือนกันเลยคือมันนาดำ
ไม่ต้องรอให้ข้าวฟื้นตัว
ไม่ต้องต้นทุนต่ำ
ครับเพราะว่างอกต้นทุนต่ำ
และไม่ต้องไปตั้งโปรแกรม
ครับ
ไอ้ตกก้า
อืมครับ
หากว่ายังทำนาดำไม่ปุ๊บนี่ เราต้องไปเอาเขาปลูกไปเขาตกก้า
ครับ
และตัวเองนามี
ครับ
พอหมายถึงพอก้ามันประมาณ17 วันยังไงนะไม่เกิน25
อืม
วันมันก็ดำไม่ได้แล้ว
ครับครับอ๋อ
หมดหากว่าน้ำเราไม่มีก้าทำไงก็เสีย
อ๋อครับ
แต่ของลุงนี่ทำเทือกเสร็จแล้วลุงว่างไหม
อืม หยอดได้เลย
ก็แทรกนะแทรกเข้าอย่างเดียว
เออครับ
ไม่ต้องตั้งโปรแกรม
อืม
เนี่ยชาวนาก็ซับแต่ไงได้ต้นทุนสูงอีกไอ้ต้นทุนต่ำที่สุดอีก
ครับ ครับ
แต่นาพันกว่าของเราไม่ถึงแค่400-500
ครับ
เอง
ครับโอ้
อยู่ที่พันข้าว
ครับครับ สุดยอดนะครับ ต้นทุนต่ำมาก พี่เอก็มานะครับวันนี้
มาดูครับจะซื้อสัก
ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่เอเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อยู่อุตรดิตถ์อะไรวะ
ตะรอน
ตะลอนอยู่
เหมือนพี่สันเลยพี่สันชอบตะลอน
ตะลอน ร้าน
ร่านโอ้โหว่าผมเสียหายหมดเลยพี่สันร่านโอ้โห ก็มีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันนี้วันพระเนาะ มาอยู่ใกล้วัดนะครับ นี่นะครับเป็นขนาด20แถวนะครับ2 วา 4 เมตรนะครับ ใช้เครื่องบิ๊กขนาด13แรงม้าเครื่องเบนซินนะครับผม เป็นเกียร์ของรถ ตุกๆ3ล้อนะครับ รีวิวไปแล้วนะ
อ่านเลยนะ
เดี๋ยวคอยดูตอนหยอดนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงเนาะแต่ว่าอันนี้ขอความรู้ คือว่าไม่ความรู้หรอกก็เปรียบเทียบคือผมเนี่ยไม่อยากจะเปรียบเทียบกับอะไรนะแต่ว่า ให้มีทางเลือกหลายๆนะครับถ้าหยอด ตมก็ดีอย่างหนึ่งดำก็ดีอย่างหนึ่งหวานก็ดีอีกอย่างหนึ่งเอาง่ายๆดีทุกอย่างเสียทุกอย่าง ไม่มีใครดี <laughs> ซะทุก <laughs> ดีหมดทุกอย่างต้องมีข้อดีข้อเสียกันไปนะครับ ลุงก็เริ่มหยอดแล้วนะครับ ถามคณามาแล้ว นี่ เหนื่อย แล้วลุงจะหยอดแนวนู้นก่อนหรือเปล่านะครับ ตามไปดู เลี้ยวแล้ว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ <laughs> ลุงไม่ยอมมาใกล้ๆเลยอ่ะ อ้าวดับ จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ไร่ละ150 บาทนะครับ ไร่ละ150 บาท ถ้าออกนอกพื้นที่ คือแบบว่าถ้าเกิดว่ามีในหน้าเนี่ยคิด220นะครับ ถือว่าไปไกลๆเลยนะ เขาก็ยังหางานมาให้ลุงนะครับคือว่าในหน้านี่กินไป20 บาทนะครับ แล้วก็ลุงได้200โอ้เยอะมาก วันหนึ่งได้ แต่กี่ไร่นะ ถ้าบิ้งใหญ่ๆก็ได้ประมาณ80นะครับถ้าเกิดว่าบิ้งเล็กๆแบบนี้ น่าจะประมาณ50นะครับได้แน่นอน แต่ฟังรายได้ลุงแล้วตกใจเลยนะครับ ทำเงินวันละหมื่นได้สบายๆนะครับ น้ำมันไม่เกิน1,000 บาท นี่ แป๊บเดียวเสร็จนะครับบิ้งหนึ่งนี่ ไม่ถึง5 นาทีนะครับบิ้งนี้อย่างบิ้งเนี่ยวนไปวนมาเสร็จ แปลงนี้12ไร่12 ไร่ก็แป๊บเดียวนะครับไม่เกินชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวตีไปเลยผมตีไปเลยชั่วโมงหนึ่ง12 ไร่ถ้าตีเป็นเงินก็10 ไร่ก็ 1,500 เนาะ อีกเป็น2 ไร่ก็300ก็เป็น 1,800นะครับโอ้ทำงานชั่วโมงละ 1,800เท่ากับแมคโครเลยแมคโครจ้างเขา PC 200ก็ชั่วโมงละ 1,800ถึง 2,000นะครับ ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบเลยจะโดนด่า <laughs> ถ้าขายก็500,000 บาท เกินคุ้มนะครับซื้อมา500,000นำเงินได้วันละหมื่นสบายนะครับ แล้วก็ได้ทำทั้งปีนะเพราะว่าทำนาแถวนี้ก็ ปีละ3 ครั้งนะครับ แต่ว่าเขาก็จะนิยม2 ครั้งแต่ว่าบางท่านก็ ทำถึง3ถ้า3ไปนี่ลุงบอกว่าช่วงตุลานี่คือว่าลุงจะไม่อยากจะหยอดให้นะเพราะว่าเจ็บตัวเยอะ ก็เลยทำแค่2 ครั้งก็พอนะครับ มาแล้ว ตัดหัวตัดท้ายนะครับ นี่แล้วก็วิ่งเหยียบเข้าไปรอยเดิมตรงนี้นะครับ อันนี้รอยลุงตัดหัวมาแล้วนะครับ มันก็จะเก็บ เห็นแล้วอยากได้บ้างจังอะ ลุงก็อายุ71 ปีนะครับ71ลูกจ้างให้อยู่บ้านเดือนละหมื่นนะครับลูกเป็นด็อกเตอร์อยู่แถวๆอะไรเนี่ยราชภัฏอุตรดิตถ์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ครับที่คุยกับลุงมานะ ลูกจ้างให้อยู่บ้านเฉยๆเดือนละ10,000 บาทแต่ลุงก็ไม่ยอมอยู่ ลุงบอกว่ามันน้อยไป <laughs> ทำงานวันเดียวก็ได้แล้ว10,000โอ้โห สุดยอดเลยอะลุง เห็นว่ากำลังจะขึ้น อีกหนึ่งคันนะครับอยู่ที่บ้านกำลังเป็น คล้ายๆกันแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นอีกแบบนึง ไม่ใช่อย่างกันนี้นะครับ เห็นว่าจะดีกว่าเดิม หรือว่าอาจจะพัฒนา เป็นระบบ ยังไงอะ <laughs> ที่มัน work กว่านี้นะครับแต่ว่าผมดูแล้วแบบนี้ก็ work แล้วนะ สุดยอดไปเลยนะครับ เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปเหลืออีกแค่รอยเดียวนะครับ อีกแค่รอบเดียวหรือเปล่า แล้วก็ดูว่าจะรอบเดียวหรือเปล่า เพราะว่ามีรอยลุงตัดหัวมาสองรอบแล้วนะครับก็ดูว่าจะถึงไหม พอดีไหม โอ้พอดีเลยอ่ะ นี่นะ <laughs> พอดีไหม เกือบพอดีนะครับเหลือนิดนึง อันนี้คือร่องรอยเก่านะครับ เท่ากับว่าคงไม่กลับมาอีกนะครับคือว่าจะข้ามคันนาไปเลย แล้วก็ไปวิ่งใหม่เลยนะครับ สุดยอดมากลุง รู้จะกะได้ยังไงเนี่ย สุดยอดแก้วแก้วฟังรายได้แล้วตกใจเลยนะครับลุงนะ โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ เฮ้ยกลับมาอีกหรือเปล่า กลับมาอีกนะครับ <laughs> กลับมาก็กลับมา ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ